สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก คณิตศาสตร์กับครูน้ำนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ โจทย์ปัญหาเศษส่วน สองถึงสาม ขั้นตอนนะคะ เป็นจุดประสงค์ที่สามนะคะ ที่นักเรียนจะต้อง วิเคราะห์นะคะ แล้วก็แก้ปัญหา โจทย์ปัญหาเศษส่วนได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ แพรได้รับเงินโบนัส หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ออมไว้เศษสามส่วนสี่ของเงินโบนัส ให้แม่เศษสองส่วนห้าของเงินโบนัสที่เหลือจากออมไว้ แพรให้เงินแม่กี่บาทนะคะ ครูจะทำสีแยกเอาไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องหาเงินออมให้ได้ก่อนว่า ไอออมเศษสามส่วนสี่ของเงินโบนัสอะออมไว้เท่าไหร่ นะคะ เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สองนะคะ หาเงินโบนัสที่เหลือจากที่ออมไว้ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องได้คำตอบจากขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะคะ พอเราได้คำตอบจากขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็ต้อง นำเงินโบนัสทั้งหมดเนี่ยลบกับขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะเหลือเป็นเงินโบนัสที่เหลือนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำในขั้นตอนที่สามก็คือหาเงินที่ให้แม่นะคะ เศษสองส่วนห้าของขั้นตอนที่สองอ่า ก็นำเศษสองส่วนห้าคูณกับเงินที่เหลือใช่ไหมคะ เงินที่เหลือจากขั้นตอนที่สองอะค่ะ แล้วเราจะได้คำตอบ เดี๋ยวเรามาดูเป็นวิธีทำกันนะคะ แพรได้รับเงินโบนัสคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคือเงินโบนัสที่ได้รับทั้งหมดนะคะ แล้วออมไว้เศษสามส่วนสี่ของเงินโบนัส ของก็คือคูณเศษสามส่วนสี่คูณ หนึ่งแสนสองหมื่น จะได้เท่ากับ เก้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็คือตัดทอนนะ สี่ตัดกับ สิบสอง นะคะ แล้วก็ใส่ศูนย์สี่ตัว แล้วก็นำ จำนวนนับที่เหลือนะคะ คูณกันนะคะ ก็คือเศษคูณกับเศษนี่แหละค่ะ สาม คูณกับ สามหมื่น นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดคือ เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทคือเงินออมนะคะ ทีนี้เงินที่เหลือจากเงินออม เราก็นำเงินโบนัสทั้งหมดลบกับเงินที่เราออมไว้ เราจะได้เป็นเงินที่เหลือคือ สามหมื่น บาท ทีนี้ให้แม่เท่าไหร่ เขาบอกว่าให้แม่จากเงินออมที่เหลือ เงินออมที่เหลือคือ สามหมื่น เพราะฉะนั้นเราต้องนำเศษสองส่วนห้าคูณด้วย สามหมื่น นะคะ นักเรียนก็ตัดทอน ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ห้าหาร สามหมื่น ใช่ไหมคะ ก็หา สามสิบ ห้า หก สามสิบ อ่า แล้วก็ใส่ศูนย์สามตัว แล้วก็นำจำนวนที่เหลือมาคูณกัน สอง คูณกับ หกพัน ก็ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดังนั้นแพรให้เงินแม่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ คือคำตอบ คิดวิเคราะห์โจทย์ไปทีละลำดับทีละขั้นตอนว่าทำอะไรก่อนหลังนะคะ และเราจะแก้โจทย์ปัญหาได้ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ปัญหาข้อที่สองค่ะ แม่ค้ามีน้ำตาลทราย ห้าสิบเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ครั้งแรกแบ่งใส่ถุง ถุงละเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม จำนวน ยี่สิบเจ็ด ถุง อ่า น้ำตาลทรายที่เหลือทั้งหมด ก็เอามาแบ่งใส่ถุงอีก ถุงละเศษเจ็ดส่วนแปดกิโลกรัม แม่ค้าแบ่งน้ำตาลทรายที่เหลือได้กี่ถุง อ่า ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน ก็คือนำน้ำตาลทรายทั้งหมดใช่ไหมคะ ห้าสิบเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยมาทำเป็นเศษเกิน ก็คือล่างคูณกลางบวกบนส่วนคงเดิม อ่า สี่คูณห้าสิบเท่ากับหนึ่งร้อยบวกหนึ่งเท่ากับสี่คูณห้าสิบเท่ากับสองร้อย อ่า สองร้อยบวกหนึ่งเท่ากับสองร้อยหนึ่งส่วนสี่ อ่า อันนี้ได้แล้วนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อไปขั้นตอนที่สอง หาจำนวนน้ำตาลทรายที่แบ่งครั้งแรก อ่า ครั้งแรกเนี่ยแบ่งใส่ถุงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมจำนวน ยี่สิบเจ็ด ถุง ลองดูซิว่าได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม เราก็นำเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยยี่สิบเจ็ด อ่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยยี่สิบเจ็ด ก็จะออกมาเป็นคำตอบนะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่สาม หาน้ำตาลทรายที่เหลือ อ่า ที่เหลือทั้งหมด พอเราได้คำตอบจากขั้นตอนที่สองใช่ไหมคะ เราต้องนำไปลบ อ่า ต้องนำไปลบกับน้ำตาลทรายทั้งหมด ก็จะเหลือออกมาเป็นน้ำตาลทรายที่เหลือ ทีนี้พอเป็นขั้นตอนที่สี่ ก็นำน้ำตาลทรายที่เหลือมาแบ่งใส่ถุง ถุงละเศษเจ็ดส่วนแปดกิโลกรัม นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบว่าได้ทั้งหมด กี่ถุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นวิธีทำกัน วิธีทำแม่ค้ามีน้ำตาลทราย ห้าสิบเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ให้แปลงไปอยู่ในรูปแบบของเศษเกินก็จะได้สองร้อยหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมนะคะ แล้วแบ่งใส่ถุง แบ่งใส่ถุง เศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบเจ็ดนะคะ จะได้เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสองกิโลกรัม ที่แบ่งใส่ถุงอะแบ่งไปเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสองกิโลกรัมนะคะ คือเราไม่รู้ว่ามันแบ่งใส่ถุงไปทั้งหมดกี่กิโลกรัม เขาให้มาแค่ว่าแบ่งได้ยี่สิบเจ็ดถุง เพราะฉะนั้นเราอยากรู้กิโลกรัมว่าไอ้ยี่สิบเจ็ดถุงเนี่ยที่มันแบ่งออกมาได้ยี่สิบเจ็ดถุงเนี่ยมันได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม เราก็นำเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณยี่สิบเจ็ดถุงก็คือคูณจำนวนถุงนะคะ จะได้เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสอง ทีนี้เราก็หาน้ำตาลทรายที่เหลือ โดยการนำ น้ำตาลทรายทั้งหมดนะคะ น้ำตาลทรายทั้งหมดคือ สองร้อยหนึ่งส่วนสี่ลบด้วยเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสอง ที่เราแบ่งไปแล้วในครั้งแรก อันนี้เราแบ่งไปแล้วในครั้งแรกนะคะ ที่เราแบ่งไปแล้ว ก็จะได้ เท่ากับอ่ะเศษยี่สิบสอง เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสองนะคะก็ต้องไปคูณคูณสองก่อนในที่นี้ก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็คือสี่นะคะก็จะได้เท่ากับ เศษสองร้อยหนึ่งส่วนสี่ลบ เศษห้าสิบสี่ส่วนสี่นะคะอ่ะ โอเคนะคะต่อไปสองเราก็พอลบเสร็จปุ๊บนะคะเราจะได้เศษหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนสี่กิโลกรัม นี่คือที่เหลือทั้งหมด อ่าน้ำตาลทรายที่เหลือคือ เศษหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมเศษหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนสี่กิโลกรัมทีนี้ไอเศษหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนสี่กิโลกรัมเนี่ย นำไปแบ่งใส่ถุง นำไปแบ่งใส่ถุงถุงละเศษเจ็ดส่วนแปดก็คือนำหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนสี่หารด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ ก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากเจ็ดส่วนแปดก็เป็นแปดส่วนเจ็ดทีนี้นักเรียนก็ตัดนะคะตัด ก็จะได้ทั้งหมดสี่สิบสองถุง ดังนั้นแบ่งน้ำตาลทรายที่เหลือได้สี่สิบสองถุง นะคะ ถ้านักเรียน ไม่เข้าใจในการอธิบายครั้งแรกของครูนะคะก็ย้อนกลับ ไปดู ก่อนหน้านะคะดูซ้ำๆได้เรื่อยๆเลยจนกว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะแล้วก็ลองคำนวณดูว่า มันใช่แบบที่ครูน้ำคิดมันใช่แบบที่ครูน้ำทำหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการทบทวนโจทย์ปัญหา สองถึงสาม ขั้นตอนนะคะ ไม่มีการบ้านนะคะแต่ให้นักเรียน ลอกตัวอย่างนะคะที่ครูอธิบายไปก็คือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองลงในสมุดแล้วก็ส่งในอัลบั้มแบบฝึกคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะและอย่าลืมกดติดตามช่องคุณครูด้วยนะคะคุณครูจะมีการอัปเดตคลิปใหม่ตลอดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ